ในโลกปัจจุบัน เมื่อเรามองไปที่ขอบฟ้าของเมืองใหญ่ที่กำลังเติบโต หรือเหมืองแร่ที่ลึกที่สุดในมหาสมุทร เราจะเห็นเครื่องจักรยักษ์สีเหลืองทองที่สลักชื่อว่า Liebherr ตั้งตระหง่านอยู่ พวกมันคือสัตว์ประหลาดเหล็กไหลที่ขับเคลื่อนอารยธรรมมนุษย์ ทั้งบนดิน ใต้พิภพ และบนฟากฟ้า แต่รู้ไหมว่า ยักษ์ใหญ่ที่มีพนักงานกว่า 50,000 คนทั่วโลกแบรนด์นี้ ไม่ได้เริ่มต้นจากห้องแล็บที่ทันสมัย หรือเงินทุนมหาศาล แต่มันเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางกลิ่นเขม่าวปืนและซากปรักหักพัง ย้อนกลับไปในปี 1945 สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงทิ้งไว้เพียงร่องรอยของความพินาศ เยอรมนีในตอนนั้นไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่มันเริ่มจากจุดที่ติดลบ เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเศษอิฐ ผู้คนสิ้นหวัง และเครื่องจักรกลหนักที่ใช้สร้างเมืองกลายเป็นของหายากยิ่งกว่าทองคำ ท่ามกลางเสียงสะอื้นของประวัติศาสตร์ ชายหนุ่มวัย 30 ปี ชื่อว่าฮันส์ Liebherr เดินกลับมายังบ้านเกิดของเขา เขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับสมบัติ แต่เขากลับมาพร้อมกับมันสมองและความเชื่อที่ว่า ในที่ที่มืดมนที่สุด มักจะมีแสงสว่างของโอกาสซ่อนอยู่เสมอ นี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ เรื่องราวของชายที่เปลี่ยนความพังทลายให้กลายเป็นอาณาจักรหมื่นล้าน และนับจากวินาทีนี้ไป เราจะพาคุณไปดูว่าเขาทำได้อย่างไร ในปี 1949 ท่ามกลางยุคที่ยุโรปกำลังเร่งรีบสร้างเมืองใหม่ ปัญหาใหญ่ที่สุดของช่างก่อสร้างในตอนนั้นไม่ใช่การขาดแคลนแรงงาน แต่มันคือเวลา เครนหอคอยในสมัยนั้นคืออสูรกายเหล็กที่อุ้ยอ้าย การจะติดตั้งมันสักตัวต้องใช้เวลาหลายวัน และต้องใช้ทีมช่างจำนวนมหาศาลเพื่อประกอบชิ้นส่วนหนักอึ้งเข้าด้วยกัน ฮันส์ Liebherr ในวัย 34 ปี มองดูภาพนั้นด้วยความขัดใจ เขาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราต้องเสียเวลาเป็นอาทิตย์เพื่อเตรียมการแค่จะยกอิฐก้อนแรก นั่นคือจุดกำเนิดของโปรเจกต์ที่ชื่อว่า TK10 ในโรงรถเล็กๆหลังบ้าน ฮันส์เริ่มขีดเขียนแบบร่างที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เขาใฝ่ฝันถึงเครนที่สามารถพับเก็บได้เหมือนมีดพก และสามารถลากจูงไปที่ไหนก็ได้ด้วยรถบรรทุกเพียงคันเดียว เขาลงมือเชื่อมเหล็กด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกอยู่หลายเดือน จนกระทั่งปาฏิหาริย์แห่งวิศวกรรมก็บังเกิด เครน TK10 สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่ไซต์งานและกางตัวออกพร้อมทำงานได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรใหม่ แต่มันคือการเปลี่ยนกติกาของโลกการก่อสร้างไปตลอดกาล จากที่เคยช้าและแพง กลายเป็นเร็วและเข้าถึงได้ และนี่เองคือก้อนอิฐก้อนแรกที่สร้างรากฐานอันแข็งแกร่งที่สุดให้กับอาณาจักร Liebherr
เคล็ดลับความสำเร็จของฮันส์ในยุคนั้น คนรอบข้างบอกเขาว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำให้เหล็กหนักหลายตันพับได้ แต่ฮันส์ตอบโต้ด้วยการทำให้เห็น ตอนต่อไปเราจะข้ามจากเหล็กและเครน ไปสู่ความเย็นและห้องครัว กับจุดกำเนิดของตู้เย็นที่โลกต้องจดจำ คุณพร้อมไปต่อไหมครับ
ความสำเร็จของเครน TK10 ทำให้ชื่อของฮันส์ Liebherr เป็นที่รู้จักในฐานะวิศวกรผู้ปฏิวัติวงการ แต่สำหรับเขานั้น นวัตกรรมไม่มีขีดจำกัด ไม่มีคำว่า พอแล้ว ในปี 1954 ในขณะที่ธุรกิจเครนของเขากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ฮันส์กลับมองเห็นโอกาสที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เขาสังเกตเห็นว่าหลังสงคราม การใช้ชีวิตของชาวยุโรปกำลังเปลี่ยนไป ผู้คนต้องการอาหารที่เก็บไว้ได้นานขึ้น และนั่นหมายถึงความต้องการตู้เย็นที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่ตู้เย็นในยุคนั้นกลับมีราคาสูงลิ่วจนแทบจะเป็นของฟุ่มเฟือย ฮันส์ Liebherr ตั้งคำถามอีกครั้ง ถ้าผมสร้างเครื่องจักรยักษ์ได้ ทำไมผมจะสร้างตู้เย็นที่มีคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ได้ล่ะ ผู้คนรอบข้างส่ายหัว จากเครื่องจักรหนักไปทำเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน มันคนละโลกกันเลยนะฮันส์ เสียงทักท้วงเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เขาล้มเลิก ตรงกันข้าม มันยิ่งกระตุ้นให้เขาท้าทายตัวเองมากขึ้น เขาใช้หลักการวิศวกรรมแบบเดียวกันกับที่สร้างเครน คือความแม่นยำและความทนทาน เพื่อออกแบบตู้เย็นเครื่องแรกของ Liebherr มันอาจดูเรียบง่ายในวันนี้ แต่ในยุคนั้น มันคือผลงานชิ้นเอกที่สะท้อนถึงปรัชญาการทำงานของ Liebherr ไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล้าขนาดมหึมา หรือวงจรทำความเย็นที่ละเอียดอ่อน ทุกสิ่งล้วนต้องถูกสร้างด้วยมาตรฐานสูงสุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการก้าวสู่การเป็นยักษ์ใหญ่ในโลกแห่งเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ใครจะรู้ว่าสักวันหนึ่ง มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและความสดใหม่ในห้องครัวทั่วโลก
เราจะไปดูว่าการตัดสินใจที่ไม่พึ่งพาตลาดหุ้น และการขยายธุรกิจไปต่างประเทศครั้งแรก มีส่วนสำคัญอย่างไรในการสร้างอาณาจักร Liebherr ให้ยิ่งใหญ่และแตกต่าง คุณพร้อมสำหรับตอนถัดไปไหมครับ เมื่อธุรกิจเครนและตู้เย็นเริ่มทำเงินมหาศาล หลายคนอาจคิดว่าขั้นตอนต่อไปของฮันส์ Liebherr คือการนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุน แต่สำหรับฮันส์ ความร่ำรวยไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด อิสรภาพในการสร้างสรรค์ต่างหากคือสิ่งที่เขากระหายมากที่สุด ฮันส์ตัดสินใจในสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนมองว่าเสี่ยง นั่นคือการรักษา Liebherr ให้เป็นธุรกิจครอบครัว 100% ตลอดไป เขาไม่ต้องการให้ผู้ถือหุ้นที่หวังเพียงกำไรระยะสั้น มาชี้นิ้วสั่งว่าเขาควรสร้างนวัตกรรมแบบไหน การตัดสินใจครั้งนี้กลายเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้ Liebherr สามารถทุ่มงบวิจัยมหาศาลเพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องสนว่ามันจะคืนทุนเมื่อไหร่ และในปี 1958 ฮันส์ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง ด้วยการเปิดโรงงานนอกเยอรมนีเป็นครั้งแรก ที่เมืองคิลลานี ประเทศไอร์แลนด์ ท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียวที่ดูไม่น่าจะเป็นฐานการผลิตเครื่องจักรหนักได้ แต่ฮันส์มองเห็นมากกว่านั้น เขามองเห็นประตูสู่ตลาดโลก เขามองเห็นโอกาสที่จะสร้างแรงงานฝีมือคุณภาพเยี่ยม ในดินแดนที่ยังไม่มีใครบุกเบิก เขาสร้างโรงงาน เขาสร้างบ้านพักพนักงาน และเขาสร้างแม้กระทั่งโรงแรมหรูเพื่อต้อนรับลูกค้าจากทั่วโลก ทุกย่างก้าวของเขาไม่ใช่แค่การทำธุรกิจ แต่มันคือการสร้างอาณาจักรที่ยั่งยืน ที่ซึ่งพนักงานทุกคนเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัว และนั่นคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ Liebherr ไม่เคยหยุดนิ่ง แม้โลกจะหมุนไปเร็วเพียงใด Liebherr เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทที่เรียกว่า Hidden Champions ของเยอรมัน คือบริษัทที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจนเป็นเบอร์ต้นๆของโลก แต่ยังคงความเป็นส่วนตัวและบริหารโดยครอบครัว ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงกว่าบริษัทมหาชนขนาดใหญ่ ตอนต่อไปเราจะดำดิ่งลงไปใต้ดิน สู่โลกของเหมืองแร่ที่โหดหินที่สุด และการกำเนิดของปีศาจเหล็กไหลที่ใหญ่ที่สุดในโลก คุณพร้อมที่จะพบกับพละกำลังที่แท้จริงหรือยังครับ จากความเย็นฉ่ำในห้องครัว สู่ความร้อนระอุใต้ผืนดินที่ลึกที่สุด Liebherr กำลังจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าคำว่ายักษ์ใหญ่ที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ในโลกของการทำเหมืองแร่ เวลาทุกนาทีคือเม็ดเงินมหาศาล และอุปสรรคคือหินแข็งหนักหลายหมื่นตัน เครื่องจักรทั่วไปไม่สามารถรับมืองานระดับนี้ได้ มันต้องการสัตว์ประหลาดที่ถูกสร้างมาเพื่อเอาชนะธรรมชาติ และนั่นคือที่มาของ Liebherr T 282B
ลองจินตนาการถึงรถบรรทุกที่สูงเท่ากับตึก 3 ชั้น ล้อแต่ละข้างมีขนาดใหญ่กว่ารถกระบะทั้งคัน และพละกำลังที่สามารถแบกน้ำหนักได้ถึง 400 ตันในคราวเดียว นี่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ ซึ่งถูกออกแบบด้วยวิศวกรรมขั้นสูงสุด สิ่งที่น่าทึ่งไม่ใช่แค่ขนาด แต่คือหัวใจของมัน Liebherr ปฏิวัติวงการด้วยการนำระบบดีเซลไฟฟ้ามาใช้ เครื่องยนต์ดีเซลขนาดยักษ์ไม่ได้ขับเคลื่อนล้อโดยตรง แต่ทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟ เพื่อส่งพลังงานไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทรงพลัง เทคโนโลยีนี้ทำให้รถยักษ์ซิมอลพิกัด 600 ตัน สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ราวกับนักเต้นบัลเล่ต์ในร่างยักษ์ เมื่อรถบรรทุกเหล่านี้เริ่มออกปฏิบัติงานในเหมืองทองในออสเตรเลีย หรือเหมืองทองแดงในชิลี โลกก็ต้องจารึกว่า ถ้าคุณต้องการขยับเขยื้อนภูเขา ชื่อแรกที่คุณต้องเรียกหา คือ Liebherr ระบบดีเซลไฟฟ้าที่ Liebherr ใช้ในรถบรรทุกเหมือง เป็นหลักการเดียวกับที่ใช้ในรถไฟหัวรถจักรและเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่เริ่มออกตัว และประหยัดพลังงานมากกว่าระบบเกียร์ธรรมดาในเครื่องจักรขนาดใหญ่ ตอนต่อไปเราจะทะยานขึ้นจากพื้นดินสู่ท้องฟ้าอันกว้างไกล ไปดูว่า Liebherr เข้าไปอยู่ในเครื่องบินที่คุณนั่งได้อย่างไร คุณพร้อมจะบินไปกับเราไหมครับ ทำไมรถบรรทุกที่หนักกว่า 600 ตันถึงไม่มีเกียร์ และทำไมมันถึงไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันโดยตรงอย่างที่ทุกคนเข้าใจ นี่คือความลับที่ทำให้ Liebherr กลายเป็นเจ้าแห่งวิศวกรรม ระบบที่เรียกว่า Diesel Electric Drive ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราใช้ระบบเกียร์ธรรมดาแบบรถบ้าน กับรถที่มีน้ำหนักเท่ากับช้าง 100 เชือก ทันทีที่คุณเหยียบคันเร่ง แรงบิดมหาศาลจะทำให้ฟันเฟืองเหล็กกล้าแตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆในพริบตา วิศวกรของ Liebherr จึงแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีที่ชาญฉลาดกว่า พวกเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 20 สูบ ให้กลายเป็นโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่ เครื่องยนต์ไม่ได้มีหน้าที่หมุนล้อ แต่มันมีหน้าที่เดียวคือปั่นไฟ พลังงานไฟฟ้ามหาศาลจะถูกส่งผ่านสายเคเบิลขนาดใหญ่ ไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ภายในดุมล้อยักษ์ทั้งสองข้าง พลังงานไฟฟ้ามีข้อดีคือ มันให้แรงบิดสูงสุดได้ทันทีที่เริ่มออกตัว โดยไม่ต้องรอรอบเครื่อง และที่สำคัญมันไม่มีชิ้นส่วนที่ต้องขบกันเหมือนเกียร์ ทำให้การสูญเสียพลังงานน้อยลง และการซ่อมบำรุงทำได้ง่ายขึ้นมหาศาล นอกจากนี้ในขณะที่รถวิ่งลงเขา มอเตอร์ไฟฟ้าจะเปลี่ยนหน้าที่เป็นตัวหน่วงความเร็ว และเปลี่ยนพลังงานจลน์กลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อช่วยเบรกโดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าเบรกเลยด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของขนาด แต่มันคือการใช้ความฉลาดของไฟฟ้ามากำราบน้ำหนักมหาศาลของเหล็ก และนี่คือเหตุผลที่ Liebherr คือผู้นำที่ไม่มีใครตามทัน
รู้หรือไม่ว่า พลังงานไฟฟ้าที่รถ Liebherr T 282B ปั่นออกมาได้ในขณะทำงาน สามารถส่งกระแสไฟฟ้าให้หมู่บ้านเล็กๆ ทั้งหมู่บ้านใช้งานได้พร้อมกันเลยทีเดียว คุณเห็นไหมครับว่าระบบนี้มันล้ำแค่ไหน ในตอนต่อไปเราจะพาทุกคนเหินฟ้าไปดูว่านวัตกรรมความแม่นยำระดับนี้ ถูกนำไปใช้กับเครื่องบินยักษ์อย่าง Airbus ได้ยังไง พร้อมจะ take off หรือยังครับ
ก่อนยุค 1950 การขุดดินในไซต์ก่อสร้างคืองานที่เต็มไปด้วยสายสลิงและรอกขนาดมหึมา รถขุดในสมัยนั้นทำงานเหมือนเบ็ดตกปลาที่อุ้ยอ้าย ใช้แรงเหวี่ยงและน้ำหนักของตัวถังเพื่อจิกจอบลงไปในดิน มันช้า ขาดความแม่นยำ และควบคุมยากยิ่งกว่าอะไรดี ฮันส์ Liebherr มองดูภาพนั้นแล้วเกิดคำถามที่เปลี่ยนโลกขึ้นมาว่า ทำไมเราไม่ทำให้เครื่องจักรทำงานเหมือนแขนของมนุษย์ล่ะ แขนที่มีกล้ามเนื้อและข้อต่อที่ทรงพลังพอจะบดขยี้หินได้ ในปี 1954 ฮันส์สร้างความตกตะลึงอีกครั้งด้วยการเปิดตัว เอลี 300 มันคือรถขุดไฮดรอลิกคันแรกของโลกที่ทำงานด้วยระบบของเหลวภายใต้แรงดันสูง แทนที่จะใช้สายสลิงดึง ฮันส์ใช้กระบอกสูบที่บรรจุน้ำมันไฮดรอลิกเพื่อสร้างแรงกดและแรงยกที่มหาศาล ลองจินตนาการถึงพลังของน้ำมันที่ถูกอัดด้วยความดันหลายร้อยบาร์ มันสามารถบังคับบุ้งกี๋ให้จิกทะลุชั้นดินแข็งได้อย่างนิ่มนวลแต่ทรงพลัง นวัตกรรมนี้ทำให้รถขุดสามารถทำงานในพื้นที่แคบได้ แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า และที่สำคัญคือ มันฉลาด จนสามารถตักดินใส่รถบรรทุกได้แม่นยำทุกเซนติเมตร วันนี้เราอาจเห็นรถขุดไฮดรอลิกอยู่ทุกมุมถนน แต่รู้ไหมว่าต้นกำเนิดของพวกมันทุกลำ มาจากความคิดขบถของฮันส์ Liebherr ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับข้อจำกัดของสายสลิงแบบเดิมๆ นี่คือจุดที่วิศวกรรมเครื่องจักรหนักก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง
รู้หรือไม่ว่า ระบบไฮดรอลิกของ Liebherr L 300 ในวันนั้น คือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เรามีเครื่องจักรที่สามารถสร้างตึกระฟ้า และขุดอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินได้ในวันนี้ หากไม่มีก้าวแรกของ L300 โลกของการก่อสร้างอาจจะยังติดอยู่ในยุคสายสลิงไปอีกหลายสิบปี นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้พอดแคสต์ของคุณสมบูรณ์ขึ้นครับ ในตอนต่อไปเราจะกลับสู่ท้องฟ้า Aerospace สักทีครับ หลังจากที่ Liebherr พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นเจ้าแห่งการขยับภูเขาและสร้างเมือง พวกเขาก็ตัดสินใจท้าทายขีดจำกัดของตัวเองอีกครั้ง ด้วยการพาความแม่นยำระดับเยอรมันทะยานขึ้นสู่ความสูง 30,000 ฟุต หลายคนอาจไม่เคยสังเกต แต่ทุกครั้งที่คุณก้าวขึ้นเครื่องบิน Airbus หรือ Boeing ลำยักษ์ คุณกำลังฝากชีวิตไว้กับเทคโนโลยีของ Liebherr โดยไม่รู้ตัว ในโลกการบิน ความผิดพลาดคือคำที่ไม่มีอยู่ในพจนานุกรม และนั่นคือเหตุผลที่ยักษ์ใหญ่แห่งท้องฟ้าอย่าง Airbus เลือก Liebherr ให้เป็นผู้สร้างระบบ Landing Gear หรือขาของเครื่องบิน ลองคิดดูสิครับว่า เหล็กที่ต้องรองรับน้ำหนักเครื่องบินกว่า 500 ตัน ที่กระแทกลงบนรันเวย์ด้วยความเร็วกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันต้องแข็งแกร่งและแม่นยำขนาดไหน แต่มันไม่ได้มีแค่ขา Liebherr ยังเป็นผู้นำด้านระบบ Air Management ระบบที่ควบคุมอากาศและอุณหภูมิภายในห้องโดยสารที่คุณกำลังนั่งอยู่ ท่ามกลางบรรยากาศข้างนอกที่ติดลบกว่า 50 องศาเซลเซียส และอากาศที่เบาบางจนหายใจไม่ได้ เป็นวิศวกรรมของ Liebherr นี่แหละ ที่คอยปรับความดันและสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้คุณทุกลมหายใจ จากการปั้นเหล็กก้อนใหญ่กลางเหมือง สู่การสร้างกลไกที่ละเอียดอ่อนที่สุดในห้องนักบิน Liebherr ได้แสดงให้โลกเห็นว่า เมื่อคุณยึดมั่นในคุณภาพระดับสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นงานหนักบนดินหรืองานละเอียดบนฟ้า คุณก็สามารถครองหัวใจของโลกทั้งใบได้
รู้หรือไม่ว่า โรงงานผลิตระบบการบินของ Liebherr ในฝรั่งเศสและเยอรมนี ถูกจัดว่าเป็นโรงงานที่สะอาดและทันสมัยที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง เพราะฝุ่นเพียงนิดเดียวในระบบปรับอากาศหรือระบบควบคุมการบิน อาจหมายถึงอันตรายของผู้โดยสารหลายร้อยคน นี่คือเหตุผลที่ชื่อ Liebherr ได้รับความไว้วางใจในอุตสาหกรรมการบินมานานกว่าครึ่งศตวรรษ ตอนนี้พอดแคสต์ของคุณครอบคลุมทั้งดิน ก่อสร้าง ใต้ดิน เหมือง ในครัว ตู้เย็น และบนฟ้า เครื่องบินแล้ว ในตอนต่อไปจะย้อนไปดูเครนที่สูงที่สุดในโลกกันครับ
รู้หรือไม่ว่า ระบบคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมเครนลำนี้มีความละเอียดสูงมาก จนสามารถชดเชยแรงลมที่ปะทะกับตัวเครนได้แบบเรียลไทม์ ทำให้สิ่งของที่หนักหลายร้อยตันที่ปลายเครนไม่แกว่งไกวแม้แต่น้อย นี่คือเหตุผลที่เขาสามารถวางใบพัดกังหันลมลงบนน็อตตัวเล็กๆได้อย่างแม่นยำ แม้จะอยู่สูงจากพื้นดินเกือบ 200 เมตรก็ตาม ในตอนต่อไป เราจะไปดูเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก แต่กลายเป็นรายได้หลักและเป็นที่รักของแม่บ้านทั่วโลก นั่นคือเทคโนโลยี BioFresh ในตู้เย็น ที่แฝงไปด้วยวิศวกรรมระดับโลก คุณพร้อมที่จะดูความลับของความสดหรือยังครับ หลังจากที่เราเดินทางผ่านเหมืองที่ลึกที่สุด และท้องฟ้าที่สูงที่สุด กลับมาสู่พื้นที่ที่เล็กที่สุดแต่สำคัญที่สุดในบ้าน นั่นคือห้องครัว หลายคนสงสัยว่าทำไมบริษัทที่สร้างรถบรรทุกยักษ์ถึงใส่ใจกับการสร้างตู้เย็นนัก คำตอบซ่อนอยู่ในปรัชญาเดียวกับที่ใช้สร้างเครน นั่นคือ ความแม่นยำที่สมบูรณ์แบบ Liebherr สังเกตเห็นว่าตู้เย็นทั่วไปในโลกมักทำให้อาหารสดเสียเร็วเกินไป เพราะการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นที่ไม่นิ่งพอ พวกเขาจึงนำความเชี่ยวชาญด้านระบบควบคุมความดันในเครื่องบิน มาพัฒนาเทคโนโลยีที่ชื่อว่า BioFresh มันไม่ใช่แค่การแช่เย็น แต่มันคือการสตาฟเวลาไว้ให้อาหาร ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะของ Liebherr จะคำนวณอุณหภูมิให้คงที่อยู่ที่จุดเหนือ0องศาเซลเซียสเพียงนิดเดียว พร้อมกับควบคุมความชื้นให้เหมาะสมกับอาหารแต่ละชนิด ผลลัพธ์ที่ได้น่ะเหรอครับ สตรอเบอรี่ที่ยังเต่งตึงแม้ผ่านไป 7 วัน หรือผักสลัดที่ยังกรอบเหมือนเพิ่งเก็บมาจากต้นแม้ผ่านไป 2 สัปดาห์ นี่คือเหตุผลที่ตู้เย็นของพวกเขาไม่มีราคาถูก เพราะคุณไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อตู้เย็น แต่คุณกำลังจ่ายเพื่อซื้อนวัตกรรมถนอมอาหารที่ดีที่สุดในโลก จากเหล็กกล้าแกร่งในสนามรบสู่ความประณีตในบ้าน Liebherr ได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่ว่าโจทย์จะเป็นการยกหินหนักพันตัน หรือการรักษาความสดของแอปเปิลลูกเดียว พวกเขาก็จะใช้สมองและหัวใจระดับเดียวกันในการแก้ปัญหาเสมอ รู้หรือไม่ว่า ตู้เย็น Liebherr ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้นานกว่า 20 ปี ซึ่งนานกว่าอายุเฉลี่ยของตู้เย็นทั่วไปถึง 2 เท่า นั่นเป็นเพราะพวกเขาใช้มาตรฐานเดียวกับที่ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินนั่นเอง ความยั่งยืนสำหรับ Liebherr ไม่ใช่แค่การรักโลก แต่คือการสร้างสิ่งที่ไม่ต้องทิ้งบ่อยๆ เราเดินทางมาถึงซีน 10 แล้วครับ เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ในตอนต่อไปเราจะไปดูเรื่อง เทคโนโลยีแห่งอนาคต เครื่องจักรไร้คนขับ ที่ Liebherr กำลังใช้เปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมอีกครั้ง
คุณพร้อมที่จะไปดูอนาคตไหมครับ
ในโลกที่เทคโนโลยี AI กำลังเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง หลายคนอาจคิดว่ามันอยู่แค่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ แต่สำหรับ Liebherr พวกเขาได้นำสมองกลเหล่านั้นมาใส่ไว้ในร่างของยักษ์เหล็กหนักหลายร้อยตันเรียบร้อยแล้ว ลองนึกภาพเหมืองแร่ที่ลึกและอันตรายที่สุด พื้นที่ที่เต็มไปด้วยฝุ่นพิษและความร้อนที่มนุษย์แทบจะทนไม่ได้ ในอดีตเราต้องส่งคนขับใจกล้าลงไปเสี่ยงชีวิต แต่ในวันนี้ รถบรรทุกเหมืองขนาดยักษ์ของ Liebherr กำลังวิ่งไปมาด้วยตัวเอง โดยไม่มีมนุษย์อยู่ในห้องคนขับแม้แต่คนเดียว นี่คือระบบที่เรียกว่า Autonomous Haulage Solution เครื่องจักรเหล่านี้ไม่ได้แค่ขับไปตามทางที่วางไว้ แต่มันคิดและตัดสินใจเองได้ ผ่านระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เรดาร์ และดาวเทียมความละเอียดสูง มันรู้ว่าตรงไหนมีหินขวาง ตรงไหนมีคน และตรงไหนที่ควรจะชะลอความเร็วเพื่อประหยัดน้ำมันที่สุด เทคโนโลยีนี้ไม่ได้มาเพื่อแทนที่มนุษย์ แต่มันมาเพื่อปกป้องมนุษย์จากงานที่อันตรายเกินไป และทำให้การทำเหมืองแม่นยำขึ้น จนไม่มีความผิดพลาดแม้แต่เซนติเมตรเดียว จากฮันส์ Liebherr ที่เคยใช้มือเชื่อมเหล็กด้วยตัวเองในโรงรถ สู่ยุคที่เหล็กเหล่านั้นสามารถเดินได้และคิดเองได้ Liebherr ได้พิสูจน์แล้วว่า พวกเขาไม่ได้อยู่แค่ในประวัติศาสตร์ แต่พวกเขากำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับอนาคตของมวลมนุษยชาติ
รู้หรือไม่ว่า ระบบไร้คนขับของ Liebherr ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้มหาศาล เพราะ AI สามารถคำนวณการเร่งและเบรกได้นุ่มนวลกว่ามนุษย์หลายเท่า ทำให้ประหยัดยางและน้ำมันได้มากมายกว่าเดิมถึง 20% นี่คือความฉลาดที่มาพร้อมกับการรักโลก เราใกล้จะถึงช่วงสุดท้ายของมหากาพย์นี้แล้วครับ ในซีน 12 เราจะไปดูเรื่องจริยธรรมของแบรนด์ที่ฮานส์วางไว้ ทำไมเขาถึงไม่ยอมขายบริษัทให้ใคร และความลับของการดูแลพนักงานที่ทำให้ทุกคนทำงานถวายหัว คุณพร้อมจะฟังเรื่อง ใจ ของ Liebherr หรือยังครับ ทำไมบริษัทที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ ถึงไม่เคยคิดจะก้าวเท้าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และทำไมในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ในขณะที่บริษัทอื่นเลือกที่จะปลดพนักงาน แต่ Liebherr กลับเลือกที่จะกอดพนักงานของเขาไว้แน่นยิ่งกว่าเดิม คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับ เพราะสำหรับฮันส์ Liebherr บริษัทนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรปั๊มเงิน แต่มันคือมรดกที่ยังมีลมหายใจ
ฮันส์มักจะพูดเสมอว่า พนักงานของเราไม่ใช่แค่แรงงาน แต่คือช่างฝีมือผู้ร่วมสร้างตำนาน ในโรงงานของ Liebherr คุณจะพบกับพนักงานที่ทำงานมานานกว่า 30 หรือ 40 ปี รุ่นพ่อส่งต่องานให้รุ่นลูก เพราะบริษัทให้ความสำคัญกับการสร้างคนพอๆกับการสร้างเครื่องจักร พวกเขาลงทุนมหาศาลในระบบการฝึกอบรม Apprenticeship เพื่อให้มั่นใจว่าความรู้เชิงวิศวกรรมที่ประณีตที่สุดจะไม่สูญหายไปตามกาลเวลา การเป็นบริษัทครอบครัวทำให้พวกเขามีความอดทน พวกเขาไม่ต้องรายงานผลกำไรทุกไตรมาสให้ผู้ถือหุ้นที่ร้อนรนดู นั่นทำให้ Liebherr กล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า เช่น การสร้างศูนย์วิจัยที่อาจจะไม่ได้ผลกำไรเลยใน 10 ปีแรก แต่จะเปลี่ยนโลกในอีก 20 ปีข้างหน้า นี่คือเหตุผลที่สินค้าทุกลิ้นที่ประทับชื่อ Liebherr ถึงให้ความรู้สึกที่แตกต่าง เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อขายแล้วจบไป แต่มันถูกสร้างมาด้วยจริยธรรมของช่างฝีมือที่ไม่ยอมปล่อยงานที่เกือบดีออกไปสู่มือลูกค้า สำหรับพวกเขา ชื่อเสียงของครอบครัวนั้นสำคัญกว่าตัวเลขในบัญชีเสมอ รู้หรือไม่ว่า สมาชิกในครอบครัว Liebherr รุ่นที่ 2 และ 3 ยังคงลงมาบริหารงานด้วยตัวเองในทุกๆส่วน พวกเขายังคงเดินเข้าไปในโรงงานเพื่อพูดคุยกับพนักงานระดับปฏิบัติการ เพราะความลับของการคุมเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือการเข้าใจหัวใจที่เล็กที่สุดของคนที่ขับเคลื่อนมันนั่นเอง ใกล้จะจบมหากาพย์แล้วครับ ในตอนต่อไปเราจะมาสรุปบทเรียนจาก จุดต่ำสุดสู่จุดสูงสุด และข้อคิดที่ฮันส์ Liebherr ทิ้งไว้ให้คนรุ่นเรา คุณพร้อมจะปิดฉากตำนานนี้อย่างสวยงามหรือยังครับ มหากาพย์ของ Liebherr ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของการสร้างเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุด หรือการผลิตตู้เย็นที่เย็นที่สุด แต่มันคือเรื่องราวของความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของมนุษย์คนหนึ่ง ลองย้อนมองกลับไปดูสิครับ จากวันที่ฮันส์ Liebherr ยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังหลังสงครามโลก วันที่เขามีเพียงโรงรถเล็กๆ และเศษเหล็กที่ไม่มีใครต้องการ ถ้าในวันนั้นเขาเลือกที่จะบ่นถึงโชคชะตา หรือรอคอยความช่วยเหลือจากคนอื่น โลกคงไม่มีวันได้เห็นรถเครนที่สูงเฉียดฟ้า หรือเครื่องบินที่พาเราข้ามมหาสมุทรได้อย่างปลอดภัยแบบในวันนี้
ฮันส์สอนเราว่า อุปสรรคไม่ใช่กำแพงที่ขวางกั้น แต่มันคือวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างนวัตกรรม เขาเริ่มจากจุดที่ติดลบ100เพื่อสร้างอาณาจักรที่มีมูลค่านับล้านล้าน โดยใช้เพียง 3 สิ่งเป็นเครื่องมือหลัก นั่นคือสมองที่ไม่หยุดแก้ปัญหา สองมือที่กล้าลงมือทำ และหัวใจที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับคำว่าเป็นไปไม่ได้ วันนี้ชื่อของ Liebherr ไม่ได้เป็นเพียงแบรนด์สินค้า แต่เป็นอนุสาวรีย์แห่งความเพียรพยายาม มันเตือนใจเราทุกลมหายใจว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหนของชีวิต ไม่ว่าโลกจะพังทลายลงตรงหน้าคุณอย่างไร หากคุณมีความกล้าที่จะสร้าง และมีความซื่อสัตย์ต่อคุณภาพ วันหนึ่ง สิ่งที่คุณสร้างจะกลายเป็นตำนานที่โลกต้องจดจำ จงอย่ากลัวที่จะเริ่มจากจุดที่ไม่มีอะไรเลย เพราะความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จุดที่คุณอยู่ แต่วัดที่ระยะทางที่คุณฟันฝ่ามาต่างหาก